เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ป๊าด หนูตัวนี้แหม
มัน
เป็นโลเหรอวะเนี่ยใจ
8 ขีด 9
มาสี่ โอ้โห
โอ้ ตัวใหญ่ว่ะ ใหญ่
โอ้โห โอ้โห
งูน้อยๆ คือตัวใหญ่เด้อวะ
โอ้โห พี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม บรรจง Family ครับ มื้อนี้พามายามบ่วงครับ ยามบ่วงพร้อมยามเบ็ดเหยื่อปูพร้อมพี่น้อง แต่ว่าใส่เป็นเบ็ดโฟมครับ เหยื่อปู สิถืกบ่ถืกก็ต้องลุ้นกันแล้วครับมื้อนี้ <laughs> หลังแรกก็บ่ติง เงียบจีรี ไปลุ้นกันครับพี่น้อง สิถืกบ่ถืกมื้อนี้ ใส่ไว้มื้อวานนี่แหละครับ ทั้งใส่ทั้งบ่วง ใส่ทั้งอันเหยื่อปู เดี๋ยวมาลุ้นฟังพี่กันก่อน ฮ่า นี่ไอ้เจ แต้มแรกมาแล้วครับผม คือตัวน้อยแต่บัดเนี่ย โอ้ย ปลาค่อน้อยครับผม ตายแล้ว คือตัวน้อยแต่เอา โอเค แต้มแรกครับผม เดี๋ยวผมมาเก็บ ตายแล้ว นี่ครับ เห็นปะครับ ค่อน้อย ลุ้นหลังต่อไปครับผม แต้มแรก ตัวน้อยแต่เอา หลังนี้บ่ถืกครับ ปูยังอยู่อยู่ครับ ใส่ไว้ก่อน อุ้ย ฟังกับมึนๆ ครับพี่น้อง อันนี้ปูก็ยังอยู่ครับ ใส่ไว้คือเก่า ปูก็ยังอยู่คือเก่า มาครับ เกาะหญ้าไว้ เกาะหญ้าไว้ ลุ้นกันฝั่งนี้ครับผม เอ้า โอ้โห เรียบร้อยครับผม เสียนใจ จักตัวใจ แม่มสองตัวเลยพี่น้อง ถ่ายปะ ถ่ายปะ โอ้โห บักใหญ่นะครับพี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ป๊าด หนูตัวนี้แหม
มัน
เป็นโลเหรอวะเนี่ยใจ
8 ขีด 9 ขีดนี่
โอ้โห พี่น้อง ถืกสุดท้ายนี่ ว่าแล้วพี่น้องครับ ตอนมาใส่เหยื่อปู ทางมันสวยครับพี่น้อง
ใส่ไว้อีกก่อน เพราะว่ามันมีรุ่นน้อยพร้อม
บอกอยู่ว่าให้เอาบ่วงมานำ บ่มา เดี๋ยวยามปลากันพี่น้อง โอ้ มิดจีรี มิดซีรีเลย บ่ถืก เอ้า เบ็ดผมคือเป็นจั่งซี้ อิหยังวะพี่น้อง เบ็ดผม เบิ่งเบ็ดผมครับ อิหยังวะ เอาอีกแล้ว ชวนให้ผมงงอีกแล้วบาดนี้ มันใส่ไว้จั่งซี้เด้ครับนี่ โอ้ย มันสาบ นี่พี่น้อง โอ้ย ปูก็บ่ได้เอามาเปลี่ยนเนาะพี่น้อง อันนั้นหลังหนึ่ง หลังหนึ่ง หลังหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง บ่ได้ถ่ายแอคชั่นให้เบิ่งครับพี่น้อง เจียนใจยานมันขาด ก็เลยไปเอามาก่อน มุนอุ้ยปุ้ย บ่เห็นแอคชั่นงามๆ พี่น้องเบิ่ง อู้ ตัวใหญ่แฮงตัวนี้ บักแผงใหญ่ครับพี่น้อง 7-8 ขีดพุ้นแล้วเนี่ยตัวนี้
ประมาณนั้นแหละ
ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้ ตอนนี้เละอยู่ เป็นตัวมันดีพี่น้อง
มัน
ไป เดี๋ยวไปยามพู้นครับพี่น้อง ขี่รถไปฝั่งพุ้นมีอยู่จักหลังวะ สามสี่หลังนี่แหละพี่น้อง เบ็ดเหยื่อปูครับ ไปเหยื่อปูทางนี้ก็ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งอยู่นี่ <laughs> ตัวน้อยๆ เดี๋ยวไปยามฝั่งพุ้นกันครับผม <coughs> พี่น้องมาลุ้นฝั่งนี้กัน พู้นอะ เสียงปลาพี่น้อง โอ้ เงียบจ้ะพี่น้อง เบ็ดโฟม บ่ดิ้นบ่ดันเลย ปูตายปะ บ่น่าตายหรอก
ตายหรอก ตายจริง
ปูตายน้อง โอ้ย บ่ถืก มันหกโพดพี่น้อง มันรกหลายมันก็บ่ดี ปูขึ้นหญ้าได้ตาย
ปลาไหลจบ
หึ
ปลาไหลวะ
แม่นติ
ไอ้แทงมื้อวานนี่วะ
แทงแล้วติ มีน้ำบ่
มีเนาะ ตัวส่ำมื้อวานนี่แหละ รุ่นตัวแรก
เอ้า งูปลาไหลพี่น้อง เอาขี้เดียนมาไหมใจ ขี้เดียนอยู่นั่น นี่ครับพี่น้อง เอา
นั่น น้ำยุบยุบอยู่ นั่น ขึ้นมาแล้ว มันพร้อมจะกินอยู่ แต่ว่ามันถืกล่อดู มันก็เลยฉลาด
เรียบร้อยครับผม เอ้า มาซี โอ้โห
โอ้ ตัวใหญ่ว่ะ ใหญ่
โอ้โห โอ้โห
งูน้อยๆ คือตัวใหญ่เด้อวะ
โอ้โห พี่น้อง เรียบร้อยครับผม เป็นยังไง กินยากกินเย็น <laughs> สวยๆ งามๆ ครับพี่น้อง เอา หมานฮอดหนูฮอดปลาไหล เอา รับตีถุง
ว่า
นี่หนึ่งแต้ม เอา ถ่ายไรตั้ง
ตัวนี้เงียบ สงสัยมันจะอิ่ม
โอเคครับพี่น้อง พอประมาณ เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดกับข้าวก่อนพี่น้อง สรุปผลงานครับมื้อนี้ บ่ได้หลายดอกพี่น้อง ได้ปลาไหลหนึ่งแต้ม ล่อใหม่ๆ เลย แล้วก็หนูสองตัวครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลย พุ้นอะ โอ้โห แน่นอน หนูสองแต้ม ปลาไหลแต้มหนึ่งครับ แล้วก็ โอ้ย อยากอายเด้ ปลาค่อตัวนี้ ปลาค่อถืกเหี่ยปู <laughs> เอาไปป่นครับพี่น้อง เอาใส่นำกัน ได้ปลา ได้หนู ได้ปลาไหล โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิมายามมันทีหลังครับ มันฉลาดแล้ว มันบ่กินเลย มันกินไปหลายรอบแล้ว มันบ่ดึงเลย ใส่ไว้นี่แหละครับ ปลาไหลตัวนี้ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ